เหยื่อโผล่อีก เจอลูกนักการเมืองดังขับเบนซ์กร่างทับสิ้นลายเบนซ์กร่าง ลูกชายนักการเมือง หนุ่มขึ้นโรงพักแจ้งจับลูกนักการเมืองดังขับเบนซ์กร่าง เห็นข่าวจำได้เคยเจอขับปาดลงมาพยายามเปิดประตูขู่ยิงทิ้ง ชี้ยังผวาแต่อยากให้กฎหมายจัดการ วันที่ 18 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 ที่สถานีตำรวจภูธรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ นายชัยคูณ ขอสงวนนามสกุล อายุ 20 ปี นำหลักฐานคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถ เข้าแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับ นายเมฆ นามสมมุติ อายุ 25 ปี หนุ่มกร่างขับเบนซ์ขวางชักปืนขู่คู่กรณี กลางถนนเชียงใหม่ หลังตำรวจบุกค้นบ้านพักช่วงเช้าแล้วพบอาวุธปืน 13 กระบอก ก่อนเจ้าตัวโผล่มอบตัวช่วงบ่ายที่ผ่านมา นายชัยคูณ เปิดเผยว่าเย็นวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ขับรถมาตามถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ขีดกลางลำปาง มีรถเบนซ์สีดำปาดหน้าจอดขวางหน้าก่อนถึงสามแยกแม่โจ้ จากนั้นชายคนขับพร้อมเพื่อนอีก2 คน ลงจากรถมาพยายามจะปิดประตู คล้ายจะเข้ามาทำร้าย พร้อมด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย รวมทั้งพูดจับใจความได้ว่าเดี๋ยวจะยิงทิ้ง ซึ่งผมก็พูดขอโทษอยู่ตลอดเวลาสักพักคู่กรณีจึงขับรถออกไป หลังเกิดเหตุรู้สึกหวาดกลัวอย่างหนัก รีบขับรถกลับบ้านทันทีเพื่อตั้งสติและปรึกษาครอบครัว วันรุ่งขึ้นเดินทางมาที่สถานีตำรวจแล้วครั้งหนึ่งเพื่อแจ้งความ แต่วันนั้นร้อยเวรติดภารกิจคดีไฟไหม้ รออยู่นานจนตัดสินใจไม่อยากแจ้งความแล้ว กระทั่งล่าสุดเห็นข่าวหนุ่มกร่างขับรถเบนซ์ขวางหน้ารถคู่กรณีแล้วชักปืนออกมาข่มขู่จำได้ว่าเป็นชายที่ก่อเหตุกับตัวเอง จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความอีกครั้ง ทุกวันนี้ยังรู้สึกหวาดกลัวแต่ไม่อยากนิ่งเฉยเนื่องจากเห็นว่าเป็นบุคคลอันตรายเข้าข่ายเป็นภัยสังคม สมควรต้องถูกกฎหมายจัดการไม่ไปก่อเหตุซ้ำซากอีก